คนดังก็ตีกันซะแล้วค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ พื้นที่นี้ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆของเหล่าซุปตามาฝากกัน แต่ข่าวแรกวันนี้เนี่ยอาจจะเจ็บจี๊ดแซ่บซี้ดไปสักนิดหนึ่งก็แหมว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพี่อั้มอธิชาติมาเอง จะให้น้อยกว่านี้ได้ไงอะคะ
หล่อราศีจับวิ้งวิ้งมาเลยค่ะ โดยว่าที่เจ้าบ่าวพระเอกอั้มอธิชาติปลีกตัวจากว่าที่เจ้าสาวคนสวย มาแท็กทีมกับนักแสดงละครไฟในวายุที่เพิ่งจบไปหมาดๆ ทั้งนางเอกแมทภีรนีย์ต่ายณัฐพล คุยถึงความดุดันร้อนแรงของการถ่ายทำพร้อมเปิดเรื่องลับเบื้องหลังกองถ่ายที่ร้อนระอุยิ่งกว่าละคร เรียกว่าเผากันเป็นไฟได้หากันเต็มที่ น่าจะแท็กทีมมาล้างตาด้วยกันอีกสักเรื่อง แต่งานนี้พระเอกอ้ำจะโดนซ้อนแผนเหมือนในละครด้วยการหักมุมมาถามถึงโครงการวิวาห์ที่แฟนๆรอคอยอัพเปล่าต้องห้ามพลาดทูไนท์โชว์ไฟในวายุคืนวันจันทร์นี้ค่ะ
ใช่เวลาอยู่ในกองคุณเหมือนแบบสบายมากไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่ามีพี่อ้ำคอยดูแล
ใช่ค่ะ
เอ้า
สบายมาก ๆ เลยแมทไม่ต้องแกะปลาเอง
ผมกำลังตักปลาเข้าจานอยากกินปลาจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ย คือในเมื่อน้องเอ่ยปากขนาดนี้มาต่อย เราก็ต้องหั่นของเราให้อ่ะ